นะครับต้อนรับเลยดีกว่าครับ 5 ท่าน member ของ Running Man ครับจีซอกจิน คิมจองกุก ฮ่าฮ่า ซงจีฮโย อีกวางซู
하나, 둘, 셋. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยังไม่ทันอะไรขอบคุณแล้วเหรอครับ
제가 너무 감사해서.
ขอบคุณครับ
와주셔서 감사합니다. 예.
แค่ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่
ครับ
มาดูพวกเขา
ก่อนอื่นเดี๋ยวให้แต่ละท่านครับ เชื่อว่าทุกคนทั่วโลกใบนี้น่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว แต่อยากจะให้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการกับพี่ๆสื่อมวลชนชาวไทยครับ
네, 안녕하세요. 런닝맨에서 왕코 형님으로 활약하고 있는 지석진입니다. 반갑습니다.
예.
ชื่อจีซอกจินนะคะรับหน้าที่เป็นพี่ใหญ่อยู่ใน Running Man ค่ะ
네, 안녕하세요. 가수 김종국입니다. 반갑습니다. 네.
ชื่อคิมจองกุกนะคะรับหน้าที่เป็นนักร้องอยู่นะคะ
พี่เสือพี่เสือ
네, 안녕하세요. 송지효입니다. 만나 뵙게 돼서 너무 반갑습니다.
ยินดีที่ได้รู้จักในวันนี้นะคะชื่อซงจีโฮ
ครับ
예, 여러분 안녕하세요. 이광수입니다. 예, 반갑습니다.
สวัสดีครับ 아이파. 굉장히 만나서 반갑고 태국에 와서 또 너무나 기쁘게 생각합니다. 정말 반갑습니다.
ยินดีที่ได้รู้จักวันนี้นะคะและดีใจมากที่ได้มาเมืองไทยครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับผมก่อนอื่นเลยครับ อยากจะทักทายอะไรกับแฟนคลับชาวไทยที่ติดตามพวกคุณมาอย่างยาวนานไหมครับทั้ง 5 ท่านเลยครับครับ
처음에 저희를 빵 이렇게 소위 말해 떴다고 하죠. 이렇게 좀 띄워주신 분들이 만들어주신 분들이 사실
말을 좀 고급스럽게.
네. 고급스럽죠. 예.
저희가 사실 그 해외 촬영 첫 촬영이었어요.
첫 해외 촬영을 태국에서
그때 정말 많은 분들이
그거 아니었어요.
저희를 사랑해 주시는 걸 알고 저희가 힘을 많이 얻었거든요.
맞습니다. 이제 저희가 태국을 진짜 좋아해요.
네, 좀 나눠서 얘기를 해야 좀 통역하시기 좋으실 것 같아요.
네.
네. 일단 태국은 굉장히 저희들한테
정말 감사하죠.
정말
너무나 너무나 very thank you.
Very
Respect, respect.
โอเค
Respect, ขอบคุณครับ
โอเค
I love Thailand!
โอเคนะคะ
ผมว่าตอนนี้นะครับ ทุกคนมีแฟนคลับจริง ๆ แล้วก็กำลังพูดถึงแฟนคลับตัวเองโดยที่พี่จียอนของเราแปลไม่ทันนะครับผม
ข้อสรุปก็คือว่าคือทางคิมจองกุกขอสรุปเองคนเดียวก่อนละกันนะคะ
ครับ
ทุกคนก็ดีใจมากที่ได้มาเมืองไทยครั้งนี้ด้วยแล้วดีใจมากๆที่ได้มาเจอแฟนคลับชาวไทยแล้วตอนนี้รู้สึกดีมากๆ
ครับ
เพราะว่าไม่คิดว่าแฟนคลับจะออกมารอต้อนรับอย่างนี้ค่ะแต่ตอนนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
นะฮะคำถามแรกครับผมรู้สึกยังไงครับกับรายการ Running Man ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก จนทำให้มีแฟนมีตครั้งนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยครับ
런닝맨 프로그램이 지금 전 아시아에서 지금 많은 관심과 사랑을 받고 있는데요. 태국에서 이렇게 팬미팅을 하게 된 소감 말씀 부탁드리겠습니다.
아, 일단 태국 팬미팅은 처음인 것 같은데 사실 그 여러분들도 저희 런닝맨 내일 팬미팅을 기대하시겠지만 저희도 사실 개인적으로 태국 팬미팅을 굉장히 기대하고 있습니다. 예.
ทุกคนก็ทราบดีนะคะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะมี Running Man Fan Meeting กันแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่แฟนคลับอย่างเดียวที่รอคอยมานานนะคะ
ครับ
ศิลปินเองก็รอคอยมานานเหมือนกัน แล้วก็เป็นประเทศที่เขาหวังไว้เยอะมากเลย แล้วเป็นประเทศที่เขาได้เตรียมตัวอย่างจริงจังมากเลยด้วยค่ะ
ทำไมตอนพี่ซอกจินพูดคนอื่นต้องขำด้วยครับ
아, 너무 그 캐릭터 다 같이 얘기할까요?
예.
네.
글쎄 뭐 너무 좀 형식적인 얘기를
<laughs>
너무 고급스러워
너무 고급스럽게
เขาบอก
런닝맨에서 볼 수 없는 그 모습을
너무 진지하시니까.
네, 네, 네.
เขาบอกว่าที่ขำเนี่ยเป็นเพราะว่าจีซอกจินนะไม่ได้เป็นคนที่พูดจาไฮโซพูดจาใช้คำศัพท์หรูหราอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยใช้คำศัพท์ที่แบบว่าหรูหรามากที่ไม่เข้ากับตัวเองเลย
นี่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของการหักหลังกันบนเวทีป่ะครับ
네.
โอเค
Start!
โอเค โอเค และคำถามต่อมาครับ อยากให้สมาชิกแต่ละคนนะครับเล่าถึงประสบการณ์ความประทับใจที่เกิดขึ้นตอนซีซั่นแรกนะครับที่มาเมืองไทยเมื่อปีที่แล้วครับ
사실 작년에 저희가 또 하면서도 해외 많은 분들의 또 뜨거운 사랑을 또 확인하고 저희는 사실
ครับ
팬미팅이라는 게 저희 어떤 좀 팀워크를 올리는 그런 어떤 계기도 만들면서 또 저희 또 해외 팬분들한테 또 직접 찾아뵙지 못하니까 예, 그 팬미팅을 기회로 해서 저희가 직접 찾아뵙고 좀 이렇게 보답하는 예, 그런 자리라고 의미를 두고 하고 있습니다. 그래서 굉장히 의미가 깊었습니다. 예.
Running Man Fan Meeting เนี่ยมีความหมายสำหรับศิลปินเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าดูในรายการในวาไรตี้ของ Running Man เนี่ยได้เจอกันแค่ในทีวีอย่างเดียวเท่านั้น
ครับ
แต่เมื่อใดที่มีแฟนมีตติ้งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าได้รับความรักจากแฟนคลับถึงได้มาจัดแฟนมีตติ้งได้ แล้วดีใจมากที่มีแฟนคลับเนี่ยต้อนรับพวกเขาอย่างดีมากด้วยตอนที่ถ่ายทำแฟนมีตติ้งที่ทุกประเทศก็ตามเนี่ยมีความสุขมากๆ
ครับ
เพราะว่าได้ใกล้ชิดกับแฟนๆอย่างใกล้ชิดด้วย
อ๋อเรียกได้ว่าคุณจงกุ๊กนะฮะเป็นตัวแทนของคนอื่นๆตอบเลย เพราะว่าเชื่อว่าคนอื่นก็น่าจะรู้สึกไม่แตกต่างกัน
아니 뭐
Me too, me too, me too.
Me too.
Me too.
ทุกคนคิดเหมือนกันเลยนะคะ
ครับผมลูกคุณฮ่าฮ่าเป็นไงบ้างครับ
아, 지금 거의 뛰어다니고 있습니다.
ตอนนี้วิ่งได้แล้วนะคะ
네, 애가 워낙 좀 특출나서 지금 예 벌써 아니, 아닙니다. 여기까지만 하겠습니다.
บอกขอไม่พูดแล้วกัน
방금 저기 애 자랑을 너무
얘기하다 말아.
ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงลูกเนี่ยจะไม่จบเลย เพราะว่ามีแต่ชมเรื่องลูกเขาทั้งนั้นเลย ขอจบแค่นี้ก่อน
예, 석진이 형 아들이 한 살 때 뭐 했다고 그랬죠? 엄마 설거지 도와줬다고 그랬나요?
คุณจี
한 살 때 그 직접 내가 출근할 때 운전을.
คุณจีซอกจินลูกของคุณจีซอกจินนะคะ
ครับ
เขาขับรถให้พ่อตั้งแต่อายุ1 ขวบ
<laughs> ครับ
ซึ่งมีความหมายว่าลูกเขาพิเศษมากพิเศษกว่าใคร
อ๋อแต่ว่าคุณห้าเป็นคนรักครอบครัวมากเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับของรายการนี้ก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยต้องบอกว่าแขกรับเชิญผู้หญิงคนไหนมานี่เป็นคนแรกที่เข้าก่อนเลย แต่พอแต่งงานปั๊บผู้หญิงมาคุณห้าไม่ยุ่งเลยนะครับ
아, 예.
คุณเป็นคนรักครอบครัว
예,
อย่า
약간 같은 부류 같다고.
เขาบอกว่าสองคนนี้น่าจะเข้ากันได้นะ
예.
Yeah.
비싸네.
Family man, Family man, yeah.
아, 예.
Good hairstyle.
<laughs> แปลว่าอะไรครับบอกผมหน่อย
Good hairstyle.
เขาบอกว่าทรงผมเจ๋งดี
อ๋อ
예.
ครับ
Looks like Korean.
โอเค Korean style yeah
Korean comedian.
yeah comedy โอเคนะฮะคำถามต่อมาดีกว่าครับ
짐 캐리 같은데, 짐 캐리.
เขาบอกว่า
ฮะ
You look like Jim Carrey.
ดูเหมือนจุนเคอะค่ะ
อ๋อจุนเค อ๋ อ
No, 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 Jim Carrey, Jim Carrey, the Hollywood
จิมแครีค่ะจิมแครี
อ๋อจิมแคลรี่
캐리 심 캐리.
No, no, Jun K. Never, never.
จิมแคลรี่กับจุนเคไม่ได้ใกล้กันเลยนะครับผม
아, 준 케이?
เออ no จิมแคลรี่
Oh no.
yeah <laughs> เอ้าคำถามต่อมาดีกว่าครับตั้งแต่ถ่ายทำรายการมานะครับแต่ละคนเนี่ยประทับใจ mission ไหนมากที่สุดเพราะต้องบอกว่ามันเยอะมากจริงนะฮะแล้วก็รูปแบบไหนเนี่ยสนุกที่สุดและรูปแบบไหนเหนื่อยที่สุดครับเชี่ยวเชี่ยว
아줌매요.
아니, 이건 너무 개개인의 차이가 있어서.
เขาบอกว่าต้องถามแต่ละคนมากกว่าแทนที่จะตอบตัวแทนนะคะ
번지 점프 있잖아, 번 지 점 프. 마카오 타 워에 서.
아, 근데 개인적으로 저는 멤버들이랑 같이 하는 게 제일 재밌고 신나는 것 같아요.
ในการที่เล่นเกมใน Running Man เนี่ยจะมีหลากหลายเกมมากเลยนะคะคืออย่างส่วนตัวซงจีฮโยเนี่ยเขาชอบ mission ที่เล่นวิ่งด้วยกันทั้งทีม
อ่าครับจริงๆแล้วก็ไม่น่าจะถามท่านแม่ทัพนะครับเพราะว่าเขาชนะบ่อยมากถึงแม้จะเป็นผู้หญิงคนเดียวก็ตามในรายการ
아, 우린 여자라고 생각 안 해요.
ทุกคนไม่ได้คิดว่าเขาเป็นผู้หญิงนะคะ
อ๋อ
나보다 세요, 나보다 세.
เขาบอกว่าแรงกว่าเขาอีกด้วยซ้ำไป
ครับ อ๋อแรงเยอะแรงเยอะนะฮะอ่ะคำถามต่อมาแล้วกันนะครับถ้าเกิดให้เลือกแขกรับเชิญได้เองนะฮะนอกเหนือจากแขกรับเชิญที่เป็นชาวเกาหลีใต้แล้วเนี่ยอยากเชิญใครมาร่วมรายการ Running Man ครับ
하고 싶으신가요?
광수, 광수, 광수.
<laughs> เออก็สื่อก็สื่อ
광수, 광수.
저 예전에 그 성룡 형님이 한번 나오셨었는데 다시 한번 꼭 나와주셨으면. 나오셨잖아요, 그분은요.
아니 여기 그거 그때 얘기했잖아요. 태국 분 중 에 옹박 그
안 나온 사람 얘기 하 는 거예요.
아, 맞아, 맞아, 맞아.
ว่าจะ
예전에 옹 박 영화 촬영 하셨던
옹 박, 옹 박.
네.
เขาอยากจะเชิญ
옹박.
อ๋อ
บาก
บัวขาวอ๋อองบาก
องบากที่เป็น
옹 박, 옹 박.
อ๋อจ้าพนม
พระเอก
예, 연락동딸.
อ่าอ่าอ่าช่างกุยไซ
예.
Yeah
짱구샤이.
What's mean? What's mean?
เออช้างกูอยู่ใส
샹크루샤이.
Yeah, กวางซูกวางซูช้างกูอยู่ใส
자꾸 you say!
เอ้ยเอ้ยเอ้ย yeah very good what เร่อ๋อจะเชิญคุณจาพนมนะฮะ
มีความหมายว่าอะไรคะ
คือตามหาช้างครับต้องบอกว่าโหเล่ายาวเลยนะครับผมโอ้โห
No, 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 no.
ถ้าเกิดจับไปนี่ไม่ได้ปล่อยแล้วนะโอ้พี่เสือพี่เสือโอเค
지금 신고하면 돈 많이 벌 거라 고.
액션이 좋네.액션 이.
ครับ
네, 리액션 좋아요.
리액션 좋아요.
เขาบอกว่า
ฮะ
พี่โพสได้เก่งมาก
อ๋อ
action ได้เก่งมาก
ไม่ได้ action เขาบีบจริงเขาบีบจริงๆนะเอ้าคำถามต่อมาดีกว่านะครับสรุปเมื่อกี้คือเลือกคุณจาพนมคนเดียวเลย
네네네.
예.
แต่ผมไม่เชื่อคุณกวางซูผมว่าคุณกวางซูน่าจะเลือกผู้หญิงมากกว่า
โอเค
คุณไม่น่าเลือกแขกรับเชิญผู้ชาย
가 선택하신 거
여자분은 또 이렇게 말씀 주셔가지고 약간 쑥스럽고, 예, 좀 떨려서.
เขาบอกขี้อายนะคะเขาเป็นคนขี้อายอย่ามาพูดถึงเรื่องผู้หญิงกับเขาเลย
อ๋อ
광수 여자분은 저기 따로 조용히 만나는 걸 좋아하는 스타일이에요?
คุณกวางซูชอบตอนคือแบบเขาชอบเจอผู้หญิงแล้วหลังเวทีอะค่ะไม่อยากเปิดเผย
녹화 끝 나고 만나는 걸 좋아 해서 예.
ชอบเจอผู้หญิงแบบไม่เปิดเผยอะค่ะ
อ๋อ อ๋อแอบเงี้ยเหรอครับอ๋อ
หลังเวที แอบเจอผู้หญิง
아니에요. 아니에요.
เขาบอกไม่ใช่นะอย่าไปเชื่อ
ไม่จริง อ๋อจริงไหมครับคุณจีโยครับ
지효 씨 지금 사실인가요? จริงๆค่ะพูดจริงๆ
แก๊งนี้นี่ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรนะครับเอ้าคำถามต่อมาครับถามคุณจงกุ๊กนะครับคุณจงกุ๊กนี่เคยมี fan meeting เดี่ยวๆคนเดียวในประเทศไทยเลยนะครับก็อยากถามว่ารู้สึกไงบ้างครับ
예, 뭐, 혼자 왔을 때도 참 너무 감사하는 마음이 가장 컸었고요. 그리고 이번에 또 같이 오니까 그때보다 좀 외롭지 않고, 예, 또 많은 분들한테 또, 왜냐면 팬미팅이라는 게 또 이제 아까도 말씀드렸지만 이렇게 저희가 이렇게 좀 감사하는
ทุกคนก็ทราบดีว่าคราวที่แล้วเขาได้มาจัด fan meeting แบบเดี่ยวเลยนะคะก็ดีใจเหมือนกันคราวที่แล้วก็ดีใจแล้วสนุกเหมือนกันแต่ว่าเหงาไปหน่อยนะคะคราวที่แล้วที่มาจัดคนเดียว
อ่า
แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่เหงาเลยเพราะมีเพื่อนๆมากันเยอะด้วยแล้วคำว่า
อืม
fan meeting เนี่ยเหมือนกันเป็นการตอบแทนบุญคุณให้กับแฟนคลับที่ให้พวกเขาได้มาจัด
ครับ
fan meeting ด้วยก็เลยขอบคุณมากๆที่ได้มาจัด
ครับ
fan meeting แล้วก็มาใกล้ชิดกับแฟนคลับอีกทีด้วย
ครับเขาหล่อมากครับบอกงี้
정말 잘생기셨습니다.
<laughs> เออบอกพ่อก่อนดีกว่านะฮะคำถามต่อมาครับคุณกวางซูครับนะฮะรู้สึกไงบ้างครับที่ได้คว้าอันดับหนึ่งจากการนะฮะจัดอันดับเจ้าชายแห่งเอเชียนะครับคิดว่าเสน่ห์ของคุณในตัวของคุณเนี่ยเหมาะสมกับการเป็นเจ้าชายแห่งเอเชียมากที่สุดหรือไม่
아니 어디서 1위를 뽑혔지?
สงสัยเหมือนกันว่าไม่รู้ว่าได้มาจากไหนใครเป็น
예. 아니 그냥 형들 제가 아무래도 막내다 보니까 더 이렇게 형들이랑 좀 이렇게 편하고 좀 귀엽게 봐주시는 것 같고요. 저뿐만 아니라 또 형들 누나 다 너무 좋아해 주시고 그런 것 같아요.
야, 다시 해, 다시 해.
다시 해, 다시.
런닝맨 버전으로 해.
솔직하게, 솔직하게.
เมื่อกี้ควางซูเขาก็บอกว่าดีใจมากเลยนะคะที่ได้เป็นอันดับหนึ่งของเอเชียด้วยนะคะแต่ว่าพูดตรงๆว่าพี่ๆเนี่ยให้คำนั้นมากับตัวเขามากกว่าเพราะพี่ๆให้ความรักกับเขาเพราะเขาเป็นน้องมักแน่
ครับ ครับ อ๋อ โอ
เป็นคนน้อง้สุดในนี้ด้วยน่าจะขี้อ้อนด้วยก็เลยแฟนๆก็เลยคิดว่าเขาเป็นเจ้าชายแห่งเอเชียหนึ่งด้วย
โอ้ ครับ โอ
자, 여기
แต่ว่า
้
까지 가 이 제 예,
ทางคนนี้ทางคุณฮาฮาเนี่ย
다시 해, 다시 해.
여 기까지가 배우 이광수의 얘기였고 지금 런닝맨 이광수 버전으로 다시 한번
ฮะ
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นนักแสดงของกวางซูพูดนะคะ
ครับ
ขอเป็นเวอร์ชั่นของกวางซูของ Running Man อีกทีละกันค่ะ
Go.
약간 귀여운데 섹시한 면도 있고 춤도 잘 추고.
เขาบอกแน่นอนอยู่แล้วคำนี้เหมาะกับตัวเขามากเป็นเพราะว่าเขาเต้นเก่งอยู่แล้วร้องเพลงเก่งด้วยเขาเป็นคนน่ารักเป็นเซ็กซี่ด้วยเขาบอกเข้ากับเขามาก้
ครับ โอ
안 좋아할 리가 없지.
ไม่มีใครไม่ชอบเขาอยู่แล้วต้องมีแต่คนชอบเขาตลอด
อ๋อ อยาก
자, 짠, 짠! <laughs>
นะฮะ